เปิดมาไม่ดีอ้าวแล้วจะโดนสวนด้วยครับทางซ้ายมีแลบมาแล้วซิฟโควิชได้จริงลูกนี้ 1-0 โอ้โห ออกบอลไม่ดีเองครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกครับ
นี่ครับบอล ของปกเกล้าให้เนี่ย จับบอลทีเดียวแล้วจ่ายเลยครับขณะที่เกมรับของพลังการนี่ดูจะยังไม่อยู่ในตำแหน่งที่ดีเท่าไหร่ โอ้แล้วแปรลูกนี้เล่นทางอาจจะไม่แรงมากแต่ว่าทางดีสุดๆครับ
ไลฮาสจวตพยายามจะบีบเข้ามาช่วยแต่ไม่ทันนะครับ
เวลาหลังตอนนี้นี่ เหลือไม่ถึง10 นาทีครับ
แทงมาช่องนี้เอ้าได้หลุดเลยครับได้หลุดครับซิโควิดแตะหลบแล้วลงๆจริงเอ้าตีเสมอ 3-3 ครับโอ้โห10 คนแต่ว่าทำได้ครับ
ครับธิติพันธ์แทงตรงนี้ไม่ล้ำครับโอ้โห เจาะเอาตรงคู่เซนเตอร์นั่นเลยครับปราชญากับทางเมดิตารัต ดูครับแตะหนีกิตติพงษ์แล้วไม่ทันแล้วครับโอ้โหปากประตูโล่งๆ
เหมา2เลยครับวันนี้ดิเชโลซิฟโควิชครับโอ้และประตูนี้สำคัญเลยนะครับ จากที่กำลังจะไม่มีแต้ม